น้องๆคะวันนี้เป็นแมตช์ที่สำคัญนะคะ คนไทยที่เชื่อว่าทั้งประเทศเฝ้าดูแมตช์เรามาถึงแมตช์นี้เรามาไกลและทุกคนมาด้วยใจนะคะวันนี้นะคะเราสูญเสียพ่อของตองนะคะซึ่ง ท่านเสียไปวันนี้นะคะและตองก็อยู่กับเราที่วันนี้นะเป็นประตูสำรองนะคะพี่เชื่อว่าน้องๆทุกคนนะคะจะเล่นให้วันนี้เป็นวันที่ดีที่สุดนะคะ เรามาถึงจุดนี้นะถึงรอบชิงเราต้องการได้แชมป์กลับไปเป็นของขวัญให้คนไทยขึ้นอยู่กับพวกเราทุกคนนะคะทำให้ได้นะคะเจ้
พวกเรามาวันนี้ พวกเรามาไกลแล้ว แล้วก็ อยากจะบอกว่า พวกเราแม่งเก่งมากๆนะเว้ย
อืม
เราไม่ได้เล่นเพื่อตัวเองอย่างเดียวเราเล่นเพื่อชาติเล่น
อืม
เพื่อครอบครัว เล่นเพื่อคนไทย แล้ววันนี้ เราจะเล่นเพื่อพี่ตอง
อืม
เราชัยชนะให้ได้ไปออกไปสู้ด้วยกันพร้อมนะ1 2 3
สวัสดีครับคุณผู้ชมบอลไทยยูไนเต็ดกลับมาวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลไทยให้ฟังกันอีกหนึ่งคลิปนะครับ ซึ่งคลิปนี้แน่นอนครับต้องพูดถึงผลงานของทีมชาติไทยกันครับหลังจากที่โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ถล่มเอาชนะอินโดนีเซียไป 4-0 ในเกมฟุตบอลซูซูกิคัพรอบชิงชนะเลิศนัดแรกนะครับซึ่งเป็นผลงานที่ต้องยอมเลยครับชื่นชมจริงๆแล้วก็ทำให้ทีมชาติไทยนี้จ่อคว้าแชมป์อาเซียนค่อนข้างจะ 99% นะครับถ้าเกิดนัดที่ 2 ไม่มีอะไรผิดพลาดยังไงก็ทีมชาติไทยก็คว้าแชมป์อย่างแน่นอน เกมนี้ครับมาโน่ โพกิ้งก็เปลี่ยนตัวผู้เล่นหลายตำแหน่งเลยทีเดียวตอนแรกผมเดาไว้นะว่า ทีมชาติไทยในเกมนี้น่าจะต้องยึดตัวผู้เล่นแกนหลักไว้ก่อนแล้วก็เปลี่ยนเฉพาะบางตำแหน่งที่มีปัญหาแต่ปรากฏว่ามาโน่เปลี่ยนถึง7ตำแหน่งเลยทีเดียวครับโดยเฉพาะตำแหน่งสำคัญสำคัญอย่างเช่นผู้รักษาประตูเนี่ยเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่าฉัตรชัยบุตรพรหมเนี่ยได้รับบาดเจ็บก็มาโน่ให้ศิวรักษ์ลงมาทำหน้าที่แทนส่วนคู่เซนเตอร์จากเดิมที่เป็นกฤษดากาแมนจับคู่กับโมเนลทอมเบียปรากฏว่าโมเนลทอมเบียเนี่ย ร่างกายไม่สมบูรณ์ครับก็เลยให้เอลิสดอเลาะลงมาทำหน้าที่แทนแบ็กซ้ายครับจากเดิมที่ธีราทรเนี่ยโดนโทษแบนเราก็คาดว่าจะส่งสุริยาสิงห์มุ้ยลงมาตามตำแหน่งนะครับแต่ปรากฏว่ามาโน่ใช้บริการของทิสตองโดที่เขาเคยใช้งานกันสมัยคุมทูแบงคอก แล้วก็ส่วนแบ็คขวาครับ จากเดิมที่เป็นนฤบดินทร์เกมนี้มาโน่ก็ให้โอกาสฟิลิปโรเลอร์ลงสนามเป็นครั้งแรกแล้วก็ทำผลงานได้ดีจริงๆครับส่วนคู่กลางครับคู่กองกลางตัวรับจากเดิมที่เป็นพิธิวัฒน์จับคู่กับสารัตเกมนี้มาโน่ก็ให้โอกาสวีรเทพป้อมพันธ์ครับดาวรุ่งที่ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและมีแฟนๆนี่ชื่นชมผลงานเป็นอย่างมากลงมาทำหน้าที่แทนสารัตจับคู่กับพิธิวัฒน์ก็ถือว่าลงตัวมากๆส่วนแนวรุกยังเป็นกัปตันเจครับทำหน้าที่ คุมจังหวะในแดนกลาง ส่วนด้านซ้าย ให้โอกาสบดินทร์ผาลาลงมาลากเลื้อยริมเส้นครับ ส่วนด้านขวาสุภโชคสารชาติก็กลับมาประจำตำแหน่งเดิม กองหน้าตัวเป้าก็เป็นธีรศิลป์แดงดาครับ ถือว่าเป็นการจัดทัพที่ค่อนข้างเซอร์ไพรส์เลยทีเดียว แต่ว่าผลงานเนี่ยก็เซอร์ไพรส์เหมือนกัน ตอนแรกคิดว่าจะทีมชาติไทยน่าจะชนะสักประมาณสัก2ประตูในความคิดของผมนะ แต่ปรากฏว่าโอ้โหเล่นยิ่งเล่นยิ่งดี ยิ่งเล่นยิ่งดีกดไป4เม็ดทำให้สื่อต่างชาติเนี่ยก็ ยกให้ทีมชาติไทยเนี่ยเป็นเจ้าอาเซียนตัวจริงแน่นอนครับ เพราะว่าด้วยผลงานชัยชนะในนัดนี้ ซึ่งเป็นเกมนัดชิงแล้วโอ้โหยิงแค่นัดแรกยิงขาดขนาดนี้ก็สื่อต่างชาติเขาก็ยกให้ทีมชาติไทยเนี่ยเบอร์หนึ่งของอาเซียนตัวจริงครับ มาดูกันที่รูปเกมครับ เกมนี้ทีมชาติไทยได้ประตูออกนำอย่างรวดเร็วจากชนาธิปทำให้รูปเกมนี้เล่นกันง่ายขึ้น จากนั้นในครึ่งหลังครับทีมชาติไทยก็ได้ประตูที่2จากชนาธิปซึ่งถือว่าเป็นประตูที่4ในทัวร์นาเมนต์นี้ขึ้นนำเป็นดาวซัลโวร่วมกับธีรศิลป์แดงดา ซาฟาวีราชิตจากมาเลเซีย แล้วก็เบียนเวนิโดมอริยอนของฟิลิปปินส์ครับ ซึ่งชนาธิปยิงประตูได้เนี่ยก็วิ่งเข้าไปกอดกวินครับเพื่อเป็นการให้กำลังใจกับกวินที่เพิ่งสูญเสียคุณพ่อไปด้วยโรคมะเร็งเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาก่อนที่เกมจะเริ่มขึ้นครับถือว่าเป็นภาพที่น่าประทับใจแล้วก็แสดงให้เห็นถึงสปิริตในทีมว่าทีมชุดนี้ มีสปิริตในทีมดีแค่ไหนแล้วก็นักเตะรักกันมากแค่ไหนครับ จากนั้นทีมชาติไทยครับมาได้ประตูที่3จากสุประโชคแล้วก็ปิดท้ายด้วยบดินทร์ผาลาครับอีกหนึ่งโมเมนต์ที่น่าประทับใจครับช่วงท้ายเกม มาโน่ตัดสินใจเปลี่ยนเอาศิวรักษ์ออกแล้วก็ให้กวินลงสนามซึ่งภายหลังตัวเขาเองเขาก็มาได้ให้สัมภาษณ์ว่าตัวเขาไม่ได้คิดที่จะดูถูกหรือว่า อะไรกับทางอินโดนีเซียนะครับแต่ว่าต้องการให้กำลังใจแล้วก็ตอบแทนความทุ่มเทของกวินที่ซ้อมอย่างเต็มที่แม้ว่าจะมีปัญหาเรื่องคุณพ่ออยู่ก็ตามกวินเนี่ยก็รับใช้ทีมชาติอย่างเต็มที่การให้ลงสนามก็เป็นการให้กำลังใจกันแล้วก็เป็นการตอบแทนรวมถึงสร้างความมั่นใจให้กับนักเตะด้วยซึ่งเป็นภาพที่ประทับใจแฟนบอลแห่แชร์ภาพนี้แล้วก็เข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากกับ การให้โอกาสของกวินลงสนามแสดงให้เห็นถึงสปิริตในทีมรวมถึงชื่นชมทีมงานครับที่ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆแบบนี้เป็นภาพที่น่าประทับใจมากๆสรุปแล้วทีมชาติไทยก็เอาชนะทีมชาติอินโดนีเซียไป4-0ครับจ่อคว้าแชมป์อย่างแน่นอนแล้วครับนี่เป็นเพียงแค่เกมนัดแรกเท่านั้นสื่อต่างชาติยกให้ทีมชาติไทยเนี่ยยังไงก็คว้าแชมป์อย่างแน่นอนแล้วก็หลังเกมครับแฟนบอลก็ชื่นชมในสปิริตของทีมที่เล่นกันได้อย่างเข้าขารู้ใจ เรียกได้ว่าฟอร์มดีมากๆเลยทีเดียว ส่วนตัวผมเองผมก็ไม่เคยเห็นทีมชาติไทยชุดไหนหลังจากปี 2014 ที่จะเล่นกันด้วยสปิริตทีมแบบนี้นะครับ ก็ต้องบอกกันตรงๆว่าในปี 2014 เนี่ยแฟนบอลก็เห็นว่าสปิริตในทีมมันดีขนาดไหน แล้วก็นักเตะในทีมเนี่ยเล่นกันด้วยความเข้าใจขนาดไหน ทีมชุดนี้ก็เหมือนกันครับ ผมก็เชื่อว่าหลังจากจบจากเกมนัดชิงของฟุตบอลซูซูกิคัพในปีนี้บรรยากาศฟุตบอลไทยเนี่ยน่าจะกลับมาดี มันเป็นเหมือน turning point ครับ หลังจากที่ฟุตบอลไทยตกต่ำลงมาเรื่อยๆ แล้วมันก็ต้องมีจุด เปลี่ยนเพื่อกลับไปยืนในจุดเดิมที่มันเคยดี ผมว่าจุดนี้จะเป็นจุดสำคัญ แล้วก็เชื่อว่าหลังจากนี้กระแสบอลไทยเนี่ยก็น่าจะดีขึ้น แล้วก็ทีมชาติไทยก็น่าทำผลงานได้ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อีกจุดหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือผลงานของมาโน่โพกิ้งครับ มาโน่เนี่ยเตรียมที่จะทำลายอาถรรพ์ของกุนซือทีมชาติไทยที่เป็นชาวต่างชาติก็ก่อนหน้านี้นอกจากปีเตอร์วิทแล้วก็ยังไม่มีกุนซือต่างชาติคนไหนที่มาคุมทีมชาติไทย แล้วทำผลงานระดับอาเซียนได้เป็นอย่างดีนะครับ มาโน่กำลังจะทำลายอาถรรพ์นั้นลงครับ ซึ่งตัวเขาเองก่อนเกมที่ก่อนที่จะมาคุมทีมชาติเนี่ยหลายๆคนก็แซวแล้วก็ค่อนขอดเขาว่าจะไหวเหรอเพราะว่ามาโน่เนี่ยในระดับสโมสรคุมทีมก็ยังแทบจะไม่ได้แชมป์ไปคุมในลีกเวียดนามเองก็ทำผลงานไม่ดี แล้วจะมาคุมทีมชาติไทยได้เหรอแต่ผลปรากฏว่าทุกคนก็เห็นแล้วครับว่าผลงานในทีมชาติไทยของมาโน่เนี่ยดีแค่ไหนแท็กติกของเขาเคี่ยวขนาดไหนก็ต้องยอมรับนะครับ จุดนี้ต้องชื่นชมเลยครับ แล้วก็มาโน่เตรียมที่จะล้างอาถรรพ์อย่างแน่นอนจะกลายเป็นกุนซือต่างชาติที่คุมทีมชาติไทยและทำผลงานได้แชมป์ในระดับอาเซียนต่อจากปีเตอร์วิทครับ ไหนๆก็พูดถึงเรื่องผลงานของมาโน่โพกิ้งแล้ว ผมว่าเราน่าจะพูดถึงเรื่องสัญญาของมาโน่โพกิ้งด้วยเลยดีกว่า มาโน่เองมีสัญญากับทีมชาติไทยแค่จบทัวร์นาเมนต์นี้ แต่ว่าเขาทำผลงานได้ดีรู้จักนักเตะ มีวิธีการเลือกใช้นักเตะ และรวมถึงแท็กติกต่างๆที่เขาใช้เนี่ยดูดีมีอนาคต ผมเชื่อว่าหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้ทั้งมาดามแป้งและสมาคมคงจะต้องพิจารณาสัญญาของมาโน่ใหม่นะครับ เพราะว่าจะหากุนซือที่เข้าใจนักเตะไทย แล้วก็เลือกใช้บริการของนักเตะไทย ดึงศักยภาพของนักเตะออกมาได้ขนาดนี้ผมว่าไม่ได้หาง่ายๆ ค่าเหนื่อยของมาโน่เท่าที่ได้ยินไม่แพงครับ แล้วมาโน่เองก็ยังเป็นกุนซือที่ว่างงาน ผมเชื่อว่าหลังจากจบทัวร์นาเมนต์นี้สมาคมคงจะต้องพิจารณาต่อสัญญากับมาโน่ออกไปนะครับ น่าจะเป็นผลดีกับทีมชาติไทยอีกด้วย นอกจากนี้อีกประเด็นที่น่าสนใจก็คือประตูของชนาธิปครับ ประตูแรกของชนาธิปที่ยิงให้ทีมชาติไทยขึ้นนำ1-0เนี่ยสร้างสถิติใหม่เป็นประตูที่เร็วที่สุดในรอบชิงชนะเลิศครับ แทนที่ลูกยิงของแดเนียลเบเนตที่เคยยิงได้ในนาทีที่ 3 ในเกมที่สิงคโปร์ชนะอินโดนีเซียไป 3-1 เมื่อปี 2004 ครับ ก็ถือว่าชนาธิปเนี่ยทัวร์นาเมนต์นี้นอกจากโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็ยังสร้างสถิติต่างๆมากมาย รวมถึงนักเตะตัวเก๋าต่างๆไม่ว่าจะเป็นธีรศิลป์แดงดาธีราทรบุญมาทันต่างทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมธีรศิลป์ถึงแม้ว่าจะยิงประตูไม่ได้เป็นกอบเป็นกำแต่เขาก็สามารถทำลายสถิติของอาเซียนไปแล้วรวมถึง ธีราทรเองก็ทำผลงานได้ดีครับในกราบซ้ายผลงานของเขาเนี่ยก็ทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าเขาเติมเกมแล้วมีส่วนร่วมมีส่วนสำคัญกับทีมขนาดไหนนอกจากนี้นักเตะหน้าใหม่ก็ถือว่าทัวร์นาเมนต์นี้แจ้งเกิดได้กันทุกคนครับไม่ว่าจะเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ที่แฟนๆชื่นชมในฟอร์มการเล่นแล้วก็ทักษะการเล่นของตัวเขาเองก็โดดเด่นเหลือเกินครับอีกคนก็คือกฤษดากาแมนครับไม่ต้องบอกเลยครับเป็นกองหลัง ตัวหลักของทีมชาติไทยไปแล้วการอ่านเกมที่ดีแล้วก็ความนิ่งการออกบอลรวมถึงการจังหวะสกัดเข้าสกัดต่างๆของกฤษดาเนี่ยเนียนตาดีเหลือเกินแล้วก็ถือว่าสอบผ่านครับสอบผ่านมากๆเลยไม่ใช่สอบผ่านอย่างเดียวเป็นกองหลังตัวหลักของทีมชาติไทยได้เป็นอย่างดีครับรวมถึงฟิลิปโรเลอร์ครับลงสนามให้กับทีมชาติไทยเป็นเกมแรกแต่ก็เติมเกมกันมันเหลือเกินแล้วก็มีส่วนสำคัญในประตูแรกอีกด้วยสถิติของฟิลิปโรเลอร์นี่ลงสนามครบ 90 นาทีสัมผัสบอลไปทั้งหมด 67 ครั้งจ่ายบอลไป 46 ครั้งจ่ายบอลสำเร็จไป 38 ครั้ง สร้างสรรค์โอกาส 2 ครั้ง แล้วก็เป็นประตูด้วยนะครับ ดวลตัวต่อตัวเนี่ย เอาชนะนักเตะอินโดไปได้ 2 ครั้ง ครอสบอลผ่านบอลเนี่ยไปทั้งหมด 5 ครั้ง ซึ่งเป็นการผ่านบอลมากที่สุดในทีมครับ นี่คือสถิติของฟิลิปโรเลอร์ที่ทางเพจช้างศึกทำออกมาก็ผมว่าเป็นผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับฟิลิปโรเลอร์ครับ อีกจุดหนึ่งครับที่ต้องชื่นชมเลยก็คือทีมชาติอินโดนีเซียครับที่เกมนี้มาสู้ด้วยแท็กติกจริงๆ ถึงแม้ว่าผลงานในสนามจะสู้ไม่ได้ แต่ลูกทีมของชินแตยองเนี่ยก็ไม่มีจังหวะเล่นนอกเกม เกมนี้เป็นเกมที่ใสสะอาดมากๆ นักเตะทุกคนเล่นอยู่ในแท็กติกของโค้ชนะครับแล้วก็สู้กันด้วยแท็กติกจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ ขอชื่นชมแล้วก็สดุดีในผลงานของทีมชาติไทยนะครับ และที่สำคัญเรายังเหลืออีกหนึ่งเกมครับคือวันที่ 1 มกราคมปีใหม่ของเราเนี่ย แฟนบอลยังจะต้องส่งกำลังใจให้นักเตะทีมชาติไทยกันอีกครั้งครับ ครั้งนี้เราจะประกาศศักดาให้ทีมในอาเซียนรู้ว่าเราคือเจ้าอาเซียนตัวจริงครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ